มาพร้อมกับความรุนแรงระดับฉอ 20 บวก อัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นอันดุดันหนักหน่วง ฟันเป็นฟัน ยิงเป็นยิง ฆ่าเป็นฆ่า ครึ่งแรกของภาพยนตร์เต็มไปด้วยความเข้มข้นและความลุ้นระทึก ก่อนที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นหนังแนว slasher ผสมความไซไฟในช่วงครึ่งหลัง แต่องค์ประกอบแทบทุกอย่างของเรื่องนั้นล้มเหลวอย่างไม่น่าเชื่อ การหลั่งเลือดจำนวนมหาศาลของภาพยนตร์จึงกลายเป็นเรื่องไร้ความหมาย และมีไว้เพื่อตอบสนองความสะใจเพียงเท่านั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Project Wolf Hunting เรือคลั่งเกมล่าเดนมนุษย์ เรื่องราวของการขนส่งนักโทษเดนมนุษย์กว่า 47 คนด้วยเรือขนสินค้านะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมือฉมังคอยดูแลปฏิบัติการอยู่ แต่การเดินทางส่งตัวครั้งนี้เนี่ยถูกวางแผนมาอย่างแยบยลครับ ทันทีที่เรือเดินทางออกสู่น่านน้ำสากล เหล่านักโทษเนี่ยก็เริ่มภารกิจแหกคุกของตัวเองในทันทีครับ การปะทะเดือดกันระหว่างทั้งสองขั้วจึงเริ่มต้นขึ้น แต่เรือลำนี้กลับไม่ได้มีเพียงแค่พวกเขาครับ ภายใต้ท้องเรือนั้นกลับยังมีสัมภาระลึกลับนอนหลับไหลอยู่ และเมื่อมันตื่นขึ้นมา เรือลำนี้ก็กลายเป็นสมรภูมิที่เดือดระอุยิ่งกว่านรก การตรวจบัตรประชาชนก่อนเข้าโรงภาพยนตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้พบเจอมานานแล้วนะครับ แต่เนื่องจากภาพยนตร์เรื่อง Project Wolf Hunting เรือคลั่งเกมล่าเดนมนุษย์ เข้าฉายด้วยเรตติ้งฉอ 20 บวก จึงทำให้โรงภาพยนตร์เนี่ยต้องมีมาตรการในการคัดกรองผู้ชมอย่างเคร่งครัดนะครับ และเมื่อผมได้รับชมภาพยนตร์จนจบก็รู้ได้ทันทีครับว่า เพราะอะไรหนังเรื่องนี้ถึงได้คว้าเรทฉอ 20 บวกมาครองครับ เพราะว่าตัวหนังนั้นเต็มไปด้วยการฆ่าแกงกันอย่างโหดเหี้ยมจนเลือดท่วมจอครับ แต่ถึงกระนั้นเพียงแค่ฉากแอคชั่นเลือดสาดเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่อาจกอบกู้ความพังพินาศทางการเล่าเรื่องของภาพยนตร์ได้สำเร็จครับ Project Wolf Hunting มาพร้อมกับโครงเรื่องที่พร้อมจะเป็นภาพยนตร์แอคชั่นแบบเต็มสูบนะครับ เมื่อนักโทษฉกรรจ์กว่า 47 คน ต้องมาอยู่รวมกับเหล่าผู้คุมที่อาวุธครบมือ ในสถานที่ปิดอันห่างไกลไร้ทางหนีครับ และเหล่านักโทษก็ได้วางแผนแหกคุกมาอย่างแยบยลอีกด้วยครับ ช่วงครึ่งแรกของภาพยนตร์จึงเต็มไปด้วยความเข้มข้นและก็ความลุ้นระทึก ตามแบบฉบับภาพยนตร์แอคชั่นยุค 80 เลยนะครับ ยกระดับความมันมากขึ้นครับ เมื่อเหล่านักโทษเดนตายทุกคนเนี่ยพร้อมจะสังหารผู้คุมทุกคนที่ขวางหน้าพวกเขาแบบฟันเป็นฟัน ยิงเป็นยิง ฆ่าเป็นฆ่าเลยนะครับ จึงทำให้ฉากแอคชั่นของภาพยนตร์นั้นอัดแน่นไปด้วยความดุดันหนักหน่วง และก็ชวนให้ผู้ชมเริ่มติดตามกับสถานการณ์ตรงหน้าได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ยังไม่ทันได้รู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ Project Wolf Hunting ก็แสดงความกล้าหาญของตัวเองออกมา โดยการก้าวข้ามจากภาพยนตร์แอคชั่นสู่สำเร็จ และก็พัฒนาตัวเองให้กลายเป็นภาพยนตร์แนว slasher ผสมผสานกับความเป็นไซไฟเข้าไปด้วยนะครับ เมื่อสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวนั้นตื่นขึ้นจากความหลับใหล และก็เริ่มออกล่ามนุษย์ทุกคนอย่างโหดเหี้ยมครับ ทุกตัวละครในเรื่องจึงเหลือเป้าหมายเพียงอย่างเดียวซึ่งก็คือ การต่อลมหายใจของตัวเองออกไปให้นานที่สุดครับ การพลิกเรื่องราวครั้งสำคัญนี้นะครับ ก็ยิ่งทำให้ภาพยนตร์นั้นทวีความเลือดสาด และก็ประเคนฉากแอคชั่นให้กับเรื่องราวได้มากขึ้น จนผู้ชมเนี่ยแทบไม่มีเวลาหายใจเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามนะครับ บทภาพยนตร์ของ Project Wolf Hunting ลืมมอบสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กับผู้ชมครับ และสิ่งนั้นก็คือการทำให้ผู้ชมรู้จัก หลงรัก และก็เอาใจช่วยตัวละครในเรื่องครับ ปัญหาสำคัญก็คือภาพยนตร์นั้น พยายามเล่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครด้วยบทสนทนาหรือว่าเหตุการณ์สั้นๆ เพื่อสื่อความหมายด้วยเวลาอันน้อยที่สุดนะครับ แต่ผลลัพธ์ของมันกลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ ผู้ชมเนี่ยสัมผัสไม่ได้เลยนะครับว่าตัวละครเป็นใคร มีความสัมพันธ์กันอย่างไร มีปูมหลังและที่มาที่ไปอย่างไร หรือกระทั่งมีพันธกิจหลักอะไรกันแน่เนี่ย เราก็ยังไม่อาจสัมผัสได้เลยนะครับ ทุกการตัดสินใจของตัวละครที่ปรากฏขึ้นบนจอเนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องที่ชวนส่ายหัว แม้มันจะเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นที่ดีนะครับ แต่การสังหารหมู่ที่เกิดขึ้น มันกลับไม่ได้นำพาเรื่องราวไปสู่อะไรเลยครับ การหลั่งเลือดจำนวนมหาศาลของภาพยนตร์ จึงกลายเป็นเรื่องไร้ความหมาย และก็มีไว้เพื่อตอบสนองความสะใจเพียงเท่านั้นครับ หลายเงื่อนไขที่ตัวหนังเลือกปูเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ โดยเฉพาะกับการที่เหตุการณ์ทั้งหมดนั้น เกิดขึ้นในสถานที่ปิดอันห่างไกล ตัวหนังก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ได้มากเท่าไหร่นักนะครับ ขณะที่ความขัดแย้งระหว่างตัวละครหลัก ก็ถูกจับยัดลงมาในช่วงองก์สุดท้ายของเรื่อง ซึ่งแม้จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ แต่การอยู่ผิดที่ผิดเวลาจนเกินไป มันก็ทำให้ปมดังกล่าวเนี่ยขาดน้ำหนัก และไม่สามารถกอบกู้เรื่องราวทั้งหมดกลับเข้ารูปเข้ารอยได้สำเร็จครับ นอกจากนี้เมื่อภาพยนตร์เฉลยความลับทั้งหมดที่เก็บงำเอาไว้ตลอดทั้งเรื่อง ก็กลับเป็นประเด็นที่ขาดความสดใหม่ และทุกอย่างก็ไม่ได้ยากเกินคาดเดาอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้หากเราจะเปรียบเทียบภาพยนตร์เรื่อง Project Wolf Hunting เป็นดนตรีนะครับ มันก็นับเป็นดนตรีที่เล่นอยู่เพียงแค่โน้ตเดียว เล่นย้ำเล่นซ้ำอย่างไร้จุดหมาย และไม่สามารถประกอบร่างของตัวเองให้กลายเป็นเพลงได้สำเร็จครับ แน่นอนครับว่าผมไม่ได้คาดหวังถึงงานศิลปะชั้นสูงจากภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ หากแต่การเล่าเรื่องของภาพยนตร์ ตัวละคร การแสดง และองค์ประกอบแทบทุกอย่างของเรื่องนั้น มันล้มเหลวอย่างไม่น่าเชื่อครับ จนทำให้ฉากแอคชั่นซึ่งเป็นจุดเด่นของภาพยนตร์นั้น กลายเป็นการนองเลือดอย่างฟุ่มเฟือยและก็ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์อย่างสิ้นเชิงครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Project Wolf Hunting ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ทันทีที่เสียการควบคุม มนุษย์ทุกคนย่อมเผชิญกับชะตากรรมเดียวกัน ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการปกครองนะครับ โดยโฟกัสที่ภารกิจส่งตัวนักโทษเดนตาย 47 คน ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อาวุธครบมือจำนวนกว่า 20 นายครับ แต่พวกเขาก็ประมาทเลินเล่อจนทำให้ภารกิจเนี่ยเกิดข้อผิดพลาด และก็ทำให้เหล่านักโทษนั้น สามารถแหกคุกออกมาจากการจองจำได้สำเร็จครับ โดยจำนวนที่มากกว่าบวกกับความไม่มีอะไรจะเสียของเหล่านักโทษเนี่ยทำให้พวกเขาสามารถพลิกขั้วอำนาจ และก็ขึ้นมาเป็นชนชั้นปกครองได้ในทันทีครับ ระหว่างที่การต่อสู้เพื่อแย่งชิงการควบคุมของเหล่านักโทษและก็ผู้คุมเนี่ยกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นนะครับ ตัวหนังก็เลือกจะโยนคำถามใหญ่ใส่ผู้ชมครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ไม่ได้เป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกต่อไป โดยตัวหนังเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครลับของเรื่องนะครับ ซึ่งถูกบรรยายสรรพคุณเอาไว้ว่า มีความแข็งแกร่งมากกว่าผู้ชาย 5 คนรวมกัน มีพันธุกรรมของหมาป่าผสมอยู่ และก็สามารถมองเห็นได้ในที่มืดครับ ตัวละครลับนี้เป็นดั่งสัตว์ร้ายที่พร้อมออกล่า โดยที่ไม่สนใจครับว่าเหยื่อของมันจะเป็นนักโทษ หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจกันแน่ครับ แม้จะมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะครับ เมื่อความดีความชั่วนั้นไม่ใช่เส้นแบ่งของการเอาชีวิตรอด แต่กลับกลายเป็นความเป็นมนุษย์ที่ต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่ชั่วร้ายแทนครับ แต่ภาพยนตร์ก็ไม่ได้เลือกจะยึดเกาะประเด็นดังกล่าวเป็นสำคัญ และก็มุ่งเน้นแต่จะเสิร์ฟฉากแอคชั่นเลือดสาดให้กับเรื่องราวเพียงอย่างเดียวครับ จนทำให้ประเด็นของเรื่องนั้นขาดความชัดเจน และก็จางหายไปกับกลิ่นคาวเลือดของภาพยนตร์นั่นเองครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 5 คะแนนครับ บทหนังมีหน้าที่เพียงแค่รวบรวมฉากแอคชั่นแต่ละฉากเข้าหากันเท่านั้นนะครับ แต่ในแง่ของการสร้างความผูกพันระหว่างผู้ชมกับตัวละคร บทหนังทำได้อย่างล้มเหลวจริงๆครับ ผู้ชมไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้เลย ทุกการสูญเสียที่เกิดขึ้นบนจอเนี่ย มันจึงไม่ได้นำพาเรื่องราวไปสู่อะไร นอกจากความนองเลือดอย่างไร้อารมณ์ร่วมเท่านั้นครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ ตัวหนังมีจุดขายที่ฉากแอคชั่นล้วนๆนะครับ ซึ่งตัวหนังก็ทำได้ดีกับการถ่ายทอดความรุนแรงออกมาให้สาแก่ใจคอหนังเลือดสาดนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยงานโปรดักชันของภาพยนตร์ก็ทำได้เพียงแค่ประคองตัวเท่านั้นครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ ว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วนักแสดงทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีตามมาตรฐานนะครับ แต่ด้วยบทภาพยนตร์ที่มันไม่ได้มีพื้นที่ให้กับพวกเขาเนี่ยได้แสดงออกถึงความเป็นมนุษย์มากเท่าไหร่นักเหล่าตัวละครทุกคนจึงไร้มิติให้ยึดเกาะโดยสิ้นเชิงครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ 3 คะแนนครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าทุกการล่าสังหารของภาพยนตร์นั้น มันไม่ได้นำพาเรื่องราวไปสู่อะไรเลยครับ หนังเดินเรื่องอย่างไร้กระดูกสันหลัง และก็ไม่มีประเด็นอะไรให้ยึดเกาะจริงๆครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของความสนุกผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเข้าไปรับชมหนังเรื่องนี้ โดยที่ไม่ได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์เลยนะครับ นั่นจึงทำให้ผมรับรู้เรื่องราวทั้งหมดเพียงแค่เรื่องย่อของมันเท่านั้น ผมเลยรู้สึกสนุกกับครึ่งแรกของหนังมากๆครับ แต่พอหนังเนี่ยเลือกจะเปลี่ยนตัวเอง ให้กลายเป็นหนังแนวไซไฟไล่เชือดอย่างเต็มตัวในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยโมเมนต์เลือดสาดท่วมจอมากมายนะครับ แต่เรียนตามตรงครับว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันมีเยอะเกินไปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวหนังเนี่ยไม่สามารถทำให้ผมรัก เอาใจช่วย หรือแม้กระทั่งเข้าใจตัวละครได้เลยครับ มันจึงเป็นการหลั่งเลือดที่เกิดขึ้นโดยไร้ความรู้สึกไปโดยปริยายครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Project Wolf Hunting เรือคลั่งเกมล่าเดนมนุษย์ ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 5.6 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Project Wolf Hunting นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึงช่องทางใหม่อย่าง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถสนับสนุน Filmment ได้แล้วนะครับ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ครับ หากใครที่ชื่นชอบการรีวิวของ Filmment เนี่ยอย่าลืมกด Super Thanks ให้กันด้วยนะครับ และทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE นะครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ